สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็พาเลาะทุ่งอีกแล้วค่ะพี่น้อง พาเลาะทุ่งสักหน่อยนะคะ ชมทุ่งชมทุ่ง บรรยากาศโอ้ยปีนี้ฝนแรงเลยพี่น้อง ข้าวก็ได้แค่นี้แล้วค่ะ ข้าวไม่งามข้าวไม่มีแรงมีน้ำนะคะ ฝน ฝนฝนฝนไม่ตกฝนลิน ตกมาก็ลินแป๊ะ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 หน่อยฝนมาพรมหญ้า ข้าวไม่งามค่ะ ปีนี้ข้าวไม่งาม เนี่ยไอ้ที่มีน้ำก็ก็พอดูได้หน่อยไอ้ที่ไม่มีน้ำดูฝั่งนี้พี่น้อง เนี่ยดูฝั่งนี้ เนี่ย สั้นๆเล็กๆแดงๆ โอ้ย ฝนแรงค่ะ ปีนี้ฝนแรง ขอบคุณนะคะทุกท่าน สะออนผักบุ้งพี่น้อง ดูยอดผักบุ้งดิ เก็บผักบุ้งไปผัดกันนะ สะออนยอดผักบุ้ง งามคักขนาด เก็บผักบุ้งไปผัดตอนกินตอนเย็นก่อนนะ เนาะ <laughs> งามจริงเลยผักบุ้งพี่น้อง พาพาเลาะทุ่งซะหน่อยนะพี่น้อง สวัสดีนะคะ ตอนนี้เจ๊ตุ่มก็เหตุการณ์ปกติแล้วค่ะ ได้มาพบปะกันอีกแล้ว ช่วงนี้เจ๊ตุ่มหายไปสองสามวันเงียบๆไปนะ ก็ไม่ได้เข้าบ้านเพื่อนนะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เจ๊ตุ่ม ไม่ว่างค่ะ มีเรื่องวุ่นวายเยอะแยะ <laughs> ตอนนี้ เข้าสู่ภาวะปกติแล้ว ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะโอ้ยดูพี่น้องเอ้ยดูข้าวแรง แรงๆมีแต่ฝั่งนี้มีแต่หญ้านะคะ ดูข้าว ข้าวแรงข้าวมันไม่ขึ้นเลยค่ะพี่น้อง มันไม่มีน้ำ ข้าวไม่มีน้ำก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ข้าวไม่มีน้ำก็จะได้ประมาณนี้ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ ตื่นเช้ามาก็ขอให้รับทรัพย์ก้อนโตรับพลังงานบวกพลังงานแห่งความมั่งคั่งพลังงานแห่งความสมบูรณ์พลังงานแห่งความร่ำรวยกันทุกคนทุกท่านนะคะ คิดดีทำดีสิ่งดีๆจงไหลมาเทมาค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ ตื่นเช้ามาก็รับพลังงานบวกนะคะ พลังงานแห่งความมั่งคั่ง พลังงานแห่งความสมบูรณ์ พลังงานแห่งความร่ำรวย เราต้องดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเราทุกทุกวันทุกๆเช้านะคะ ถ้าทำได้นะคะ ตื่นเช้ามาแล้วก็ขอพลังงานจากจิตจักรวาลเลยนะคะ ขอพลังงานบวก พลังงานแห่งความมั่งคั่ง พลังงานแห่งความสมบูรณ์ พลังงานแห่งความร่ำรวยจงไหลมาเทมา หาชีวิตเราหาครอบครัวเรานะคะ คิดดีทำดีสิ่งดีๆจงไหลมาเทมานะคะ ชมบรรยากาศข้าวทุ่งข้าวเขียวของเจ๊ตุ่มนะคะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ ขอทุกคนมีความสุขค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ